เพื่อนๆรู้ไหมว่ามีมากกว่า 5 ธงชาติที่ซ่อนอยู่ในธงชาติของประเทศไทย เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วธงชาติบางประเทศสีข้างในก็คล้ายกันมากๆและธงชาติของบางประเทศก็มีธงชาติมากมายซ่อนอยู่ซึ่งวันนี้ SPY ก็ได้ไปสืบมาให้แล้วแหละงั้นเราลองมาทายกันดีกว่ากับ 7 ธงชาติที่ซ่อนอยู่ในแต่ละประเทศเรียกได้ว่าธงชาติของประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า 5 ประเทศซ่อนอยู่จะมีประเทศอะไรกันบ้าง
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย
1. ธงชาติของประเทศนอร์เวย์ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าธงชาติของประเทศนอร์เวย์มีมากกว่า 6 ธงชาติอื่นๆที่ซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเพื่อนๆมองเห็นธงชาติประเทศไหนบ้างข้างใน แอดให้เวลา 10 วินาที เฉลย 1. ฝรั่งเศส 2. ประเทศเนเธอร์แลนด์ 3. ประเทศฟินแลนด์ 4. ประเทศโปแลนด์ 5. ประเทศไทย 6. ประเทศอินโดนีเซีย เป็นยังไงกันบ้างล่ะ หากันเจอหรือเปล่า 2. ธงชาติประเทศแอฟริกาใต้ และในธงชาติของประเทศแอฟริกาใต้ก็มีมากกว่า 5 ธงชาติที่ซ่อนอยู่ข้างใน เพื่อนๆเคยสังเกตหรือเปล่าล่ะ 10 วินาที เริ่ม เฉลย ในธงชาติของประเทศแอฟริกาใต้ก็จะมี 1. ประเทศอิตาลี 2. ประเทศโมนาโก 3. ประเทศฮังการี 4. ประเทศอินโดนีเซีย และ 5. ประเทศซีราลีโอน 3. ธงชาติของประเทศไอซ์แลนด์ เพียงแค่หนึ่งธงชาติของประเทศไอซ์แลนด์ก็มีธงชาติมากมายที่ซ่อนอยู่ข้างใน มากกว่า 7 ธงชาติประเทศด้วยกัน แอดให้เวลา 15 วินาที ลองหากันดู เจอประเทศไหนกันบ้าง เฉลย 1. ประเทศมอลตา 2. ประเทศโปแลนด์ 3. ประเทศอินโดนีเซีย 4. ประเทศเนเธอร์แลนด์ 5. ประเทศอังกฤษ 6. ประเทศฝรั่งเศส 7. ประเทศคอสตาริกา 4. สหรัฐอเมริกา ใครจะไปคิดละว่าในธงชาติของสหรัฐอเมริกาจะมีมากกว่า 6 ธงชาติประเทศ และก็อีกหนึ่งรัฐของสหรัฐอเมริกาซ่อนอยู่ข้างใน 15 วินาที เริ่ม แม่เจอธงชาติประเทศไหนกันบ้าง เฉลย 1. ประเทศลัตเวีย 2. ประเทศออสเตรีย 3. ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อมีอินโดนีเซีย 4. ประเทศโปแลนด์ 5. ประเทศโซมาเลีย และ 6 ประเทศชิลี ส่วนธงชาติหนึ่งรัฐที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือ รัฐเท็กซัส 5. ประเทศซูดานใต้ ประเทศในทวีปแอฟริกามีมากกว่า 6 ธงชาติประเทศที่ซ่อนอยู่ เพื่อนๆหาเจอธงชาติประเทศไหนกันบ้าง 10 วินาที เริ่ม เป็นยังไงบ้างล่ะเจอธงชาติประเทศไหนกันบ้าง ถ้ายังหาไม่ครบเดี๋ยวแอดจะเฉลย 1. ประเทศเฮติ 2. ประเทศฮังการี 3. ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อมีประเทศอินโดนีเซีย 4. ประเทศโปแลนด์ 5. ประเทศอิตาลี ถ้าดูด้านข้างนะ 6. ประเทศเยเมน ถ้ากลับหัวนิดหน่อย แม่เรียกได้ว่าระดับ advance จริงๆ 6. ธงชาติสหราชอาณาจักร เหลือเชื่อจริงๆว่าในธงชาติของสหราชอาณาจักรจะมีมากกว่า 6 ธงชาติซ่อนอยู่ข้างใน เพื่อนๆลองหาดูว่าเจอธงชาติไหนบ้าง 10 วินาที เริ่ม เจอธงชาติประเทศไหนกันบ้างล่ะ เจอครบทั้ง 6 ธงชาติหรือเปล่า งั้นแอดจะเฉลยแล้วนะ 1. ประเทศโปแลนด์ เมื่อมีประเทศโปแลนด์ 2. ประเทศอินโดนีเซีย 3. ประเทศเนเธอร์แลนด์ 4. ประเทศฝรั่งเศส 5. ประเทศมอลตา 6. ประเทศคอสตาริกา 7. ประเทศไทย มาถึงข่าวธงไทยกันบ้าง ซึ่งธงชาติไทยมีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือธงไตรรงค์ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามีมากกว่า 5 ธงชาติที่ซ่อนอยู่ในธงชาติของประเทศไทย แอดให้เวลา 10 วินาที 1. ประเทศอินโดนีเซีย 2. ประเทศโปแลนด์ 3. ประเทศฝรั่งเศส 4. ประเทศเนเธอร์แลนด์ และก็ 5 ประเทศมอลตา เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ หาธงแต่ละประเทศกันเจอหรือเปล่า และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทดสอบลองเล่นกันด้วยนะ และที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ